อุทยานแห่งชาติคลองพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือจุดเริ่มต้นที่เตะตาต้องไป จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับบัวผุด ดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยค่ะ เราต้องติดต่อกับทางอุทยานล่วงหน้า เพื่อจะได้มาตรงกับช่วงเวลาที่มีดอกบัวผุดบานพอดี รวมถึงเตรียมพร้อมรถ เจ้าหน้าที่และไกด์ท้องถิ่น จากนั้นเราก็ออกเดินทางไปที่บ้านสะพานนาคกันเลยค่ะ จุดนี้ถือว่าเป็นทางขึ้นเขาเพื่อเข้าชมดอกบัวผุด ซึ่งชาวบ้านรวมตัวกันเป็นกลุ่มส่งเสริมประกอบอาชีพการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ มีรายได้จากป่าโดยไม่ทำลาย แต่ช่วยกันดูแลและหวงแหนป่า
โดยสำนักบริหารพื้นที่สำนักที่4ครับ ให้การสนับสนุนเงิน มา 50,000 บาทเพื่อตั้งกลุ่มนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อให้ชาวบ้านเขา ได้มีรายได้นะครับแล้วก็ลดการพึ่งพิงป่า ครับแล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาป่าห่วงแหนป่านะครับรายได้จากนักท่องเที่ยวเป็นไกด์ท้องถิ่นนะครับในการนำเที่ยว ครับเราจะเก็บค่าบริการให้กับชาวบ้านเป็นหัวละ100ครับหัวละ100 บาทครับ สำหรับค่าอุทยานก็คนไทยก็ผู้ใหญ่20 บาท เด็ก10 บาท ชาวต่างชาติก็100 บาท ครับก็ถ้าเป็นเด็กต่างชาติก็50 บาทนะครับ
การเดินทางไปชมบัวผุดต้องขึ้นโฟร์วีลผ่านเส้นทางเลียบเชิงเขาประมาณ 500 เมตร จากนั้นเดินเท้าอีกประมาณ 450 เมตร ดูเหมือนจะไม่ไกล แต่ใช้เวลาพอสมควร เพราะต้องปีนป่ายผ่านด่านน้ำตก ทางขึ้นเขาลาดชันค่อนข้างลำบากแต่ไม่อันตรายนัก เพราะมีเชือกผูกไว้ให้จับ และมีเจ้าหน้าที่รวมถึงไกด์ท้องถิ่น คอยดูแลนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิด ผ่านไปประมาณ 150 เมตรแรกจะพบจุดพักที่ 1หยุดพักหายใจกันสักนิดก่อนออกเดินทางกันต่อ ประมาณ 200 เมตรจะพบกับจุดพักที่ 2 แสดงว่าใกล้ถึงแล้วค่ะ แต่ด่านสุดท้ายนี้จะยิ่งสูงชันขึ้นอีก แต่เมื่อไปถึงจุดชมดอกบัวผุด บอกเลยค่ะว่าเกินคุ้มค่ากับการปีนเขาครั้งนี้แน่นอน
คุณผู้ชมคะในที่สุดนะคะ เราก็เดินทางมาถึงดอกบัวผุดแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าแยกไม่ออกนะคะ ว่าอันนี้คือฝนหรือว่าเหงื่อนะคะ แต่คุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะในที่สุดเราก็ได้มาเจอดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และดอกบัวผุดดอกนี้นะคะ มีกลีบถึง 8 กลีบด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆเลยล่ะค่ะ
เปรียบเทียบให้ดูขนาดกับหน้าของดิฉันเลยค่ะคุณผู้ชม เจ้าหน้าที่บอกว่าดอกนี้เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 80 เซนติเมตร ก่อนหน้านี้เคยมีดอกใหญ่ถึง 1 เมตรด้วยนะคะ แต่ความโชคดีของเราก็คือ ดอกนี้มีกลีบดอกถึง 8 กลีบ โดยส่วนใหญ่จะมี 5-6 กลีบค่ะ อีกความโชคดีมากๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมก็คือ ครั้งนี้ดอกบัวผุดบานพร้อมกันถึง 3 ดอกเลย ซึ่งหัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองพนมบอกว่าเป็นเหตุมหัศจรรย์เลยทีเดียว
รอบนี้นะครับเป็น เป็นมหัศจรรย์นะครับที่ว่าบานไล่ๆกันถึง3ดอกนะครับโดยไล่ติดๆกัน สามารถดูได้ทั้ง3ดอกนะครับ ซึ่งจะมีดอกที่เริ่มบานนี่ก็ กำลังบานและก็ที่กำลังร่วงโรยไปนะครับกำลังเหี่ยวเฉานะครับ ก็ บัวผุดนะครับเขาจะใช้เวลาการเจริญเติบโต จนบานนะครับ9เดือนนะครับ แล้วก็ จะบานให้เราเห็นอยู่แค่สัก7วัน5วันถึง7วันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ ย่อยสลายไปตามธรรมชาตินะครับ ก็ปีนี้อุทยานแห่งชาติคลองพนมก็เปิดการท่องเที่ยวบริเวณบ้านสะพานนาคนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ก็ปรากฏว่า เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้ประชาชนที่สนใจก็ยังไม่ได้มานะครับ ซึ่งคาดว่าหลังจาก สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะหลั่งไหลเข้ามาดูนะครับ ทั้งสองที่นะครับโดยเฉพาะที่บ้านสะพานนาคนะครับ ซึ่งเราได้ดำเนินการจัดการโดย กลุ่มชาวบ้านนะครับ
ดอกบัวผุดจะอาศัยดูดน้ำเลี้ยงจากย่านไก่ต้ม ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นว่ามีดอกตูมเล็กๆเกาะอยู่ เวลาเดินชมดอกบัวผุดจึงต้องใช้ความระมัดระวังเพราะอาจจะไปเหยียบย่ำบนดอกตูมของบัวผุดได้
นี้ก็ประมาณสัก 2 เดือนครับ ตัวนี้ ครับ
จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เพราะบัวผุดใช้เวลาตั้งแต่เป็นดอกตูมจนบานนานถึง 9 เดือน แต่ดอกจะบานอยู่ได้เพียง 5-7 วันเท่านั้น ยิ่งช่วงนี้ฝนตก ดอกจะดำและเน่าไวกว่าปกติ ไกด์ท้องถิ่นต้องคอยใช้ใบไม้ตักน้ำที่ขังในดอกออก เพื่อยืดอายุดอกบัวผุดให้บานอวดโฉมนักท่องเที่ยวได้นานที่สุด ส่วนที่คุณผู้ชมหลายท่านสงสัยเรื่องกลิ่นของดอกบัวผุดนั้น ตอนที่ยังบานแบบนี้จะไม่มีกลิ่นค่ะ ตอนที่ดอกเริ่มเน่าเท่านั้นจึงจะมีกลิ่นเหม็น คุณผู้ชมที่ต้องการชื่นชมความมหัศจรรย์ของดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ ต้องรีบมาภายในเดือนนี้นะคะ ไม่เช่นนั้นจะต้องรออีกทีปีหน้าเลยละค่ะ ซึ่งนอกจากบัวผุดแล้วที่อุทยานแห่งชาติคลองพนม ยังมีลานกางเต็นท์เส้นทางศึกษาธรรมชาติ จุดชมวิวมุมสูงที่มองเห็นทิวเขาหินปูน สวยงามในม่านหมอก ทั้งฝั่งคลองพนมและเขาศก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อุทยานแห่งชาติคลองพนม โทร 077 270 905